บทสวดจุลชัยปกรณ์ โดย พระครูธีรรัตนาภรณ์
สุโขพุทธานังอุปาโทสุขาสันธรรมเทสนาสุขาสังฆสัสสามัคคีสามัคคานังตาโปสุโขทิวาตังปฏิอติโจรันติอาภันติ ทิมาสนัทโท คติโยตังปฏิชายิตังปฏิพระมโนอาตาสัมภามโหรันติงพุทโธ ปฏิเตชะสาหิริโอตัมปะสัมปันนาสุขธรรมาสมาหิตาสันโตสัมปุริสาโลเกเทวะธัมมาติวุจเรสันติปาคาอปันตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจนิขันตาชาตาเวทัมปติกัมมาสุวรรณภูมิ ตาวานะโส นุตตรามหิติกาปิสาเจนินทามินตาวานาพระมชาลังอาเทเสยุงเอเตสัมยังคาปลายันตุอากาสันทาจะปุมมันทาเทวนาคามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุจิระ รักขันตุสาสนาอากาสันทาจะปุมมันทาเทวนาคามหิติกา ยังโนอนุโมทันตุ จิระรักขันตุปานิโนอากาสันทาจะปุมมันทาเทวนาคามหิติกา อนุโมทันตุจิรังรักขันตุโนสัทธาอากาสันทาจะปุมมันทาเทวนาคามหิติกา ยังโนอนุโมทันตุ โส ทิงคัจฉันตุเทวตาคตา นะโมเมพุทธเตชะสารัตนัตยธรรมิการเตจะปสิทธิปสิเท วะ นารายปรเมสวราสิทธิพรหมาจาอินทาจะจตุโลกาภิรักขกาสมุทธาภูตาคังคาจะสัพพชัยยปสิทธิภาวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชยชยคคนันตลันนิสยนิลยเสยเสระสุเมรุราชปนาราชีชยชยคัมภีระโสภินาเคนทนาคิมปิสาจาภูตากาลินชยชยตุนิมิตโรคีชยชยสิงคีสุนทาคานามุขชาชยชยรุณมุขสาตราชยชยจัมปาทินาคกุรคันทกังชยชยคชคณตุรังคณสุการภูชังคสีหาพยังคาทิปาชยชยรุณมุขยาตราจินเสนาริปุมปุณณสุทธิรติ สุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตะเลสัทธาสุชยชยชยธรณีสานติสัทธาชยชยมังการาลยาภวังเคชยชยวารุณยเคชยชยรักขเสสุรภูชเตชาชยชยโปรเมทคณาชยชยราชาทิราชชยังชยชยปัทวิงสะพังชยชยอรหันตังปัญเจกพุทธสาวกังชยชยมเหสุระคาโรหารินตเทวาชยชยพรหมสุรโคชยชยนาโควิรุณมโควิรูปโคจันทิมาระวิอินโทจาเวนตโยจากุเวโรวรุโนปิจาอคิวายโยจาปะจุนโหกุมารโรทาตระตะโกอัตถรสมหาเทวะสิทธิตาปัสสะ ทโยเอสิโนสาวกาสะเพชยรามโม ตุโนชยธรรมโมจาสังโฆจาทัสสปะโลจาชยกังเอเตนะชัยเตเชนะภวันตุโน เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุโนจยมังคลังชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจัมปะปิมโตปราชโยอุงโคสยุงโพธิมันเดปโมติตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจัมปะปิมโตปราชโยอุงโคสยุงโพธิมันเดปโมติตาชัยยตถาอิทัคขนามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจัมปะปิมโตปราชโยอุงโคสยุงโพธิมันเดปโมติตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจัมปา ปราชโยอุงโคสยุงโพธิมันเดปโมติตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจัมปะปิมโตปราชโยอุงโคสยุงโพธิมันเดปโมติตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโย พุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจัมปะปิมโตปราชโยอุงโคสยุโพธิมันเดปโมติตาชัยยตถาสัพพคณามเหสิโนสุนันตุปุนตุเยเท วาอัสมิงทาเนอธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารังขันตุสัพพสันตานังรักขันตุจินสาสนังยาการจิมปัตถนาเตสังสะเพปุเรนตุมโนรัฐายุตตการ สันตุวัตสังวัตสาวลหการโรคาจุมปัตถวานเตสังนิวาเรนตุจัสสะพัทธากาย ขังจินตสุขังอาหารันตุ